เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สองร้อยห้าสิบสี่ คุกเข่า นั่งคุกเข่าดีๆ นั่งคุกเข่าดีๆ เฮ้ย อุกาสวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพันธะเนสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัทธากายสาวจสามนัสสาเจววันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนธาเนขมเนจาปิสัพพทา วันทามิพันเตสัพพังอภาระทังขมทะเมพันเตมยากตังปุญ สามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ ไป อย่าลืมขวดน้ำนะ ขวดน้ำเนี่ยพูดอยู่แบบแบบเนี่ยอย่าลืมขวดน้ำนะ วางอยู่เนี่ย ไม่ใช่ของถือถือไปอยู่นั่นน่ะเอาไปด้วยน้ำเราน่ะ